ครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ TALOYONTOUR นะครับ วันนี้เราก็ มางานรถเก่านะครับของ นางรอง24นะครับ จัดที่วัวแดงคาเฟ่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานแล้วแหละ เราให้พี่ๆเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายค่าบัตรแล้วก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในงานครับว่าจะเป็นยังไงครับไป ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจ่ายเงินก่อนค่าทางเข้านะครับ
ครับจ่ายเงินแล้วก็รับ
ตื่นอย่างเนี่ยหวัดดีกล้องก่อนหวัดดีกล้องก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ลิ้นพันกันแล้ว
ไปเลยครับ
อ่ะอันนี้จ่ายที่ไหน
อะไรกัน
อ่ะสองคน ขอบคุณครับ
เป็นพวกกุญแจไม่ได้
ผมอยากได้มากเลย แต่ผมมัวแต่ทำรถเก่ามาไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเอารถเก่า
มีอันเดียวมีอันเดียวเดี๋ยว
อันเดียวก็เอา ผมเลยต้องเอา ขอบคุณครับนี่ขอบคุณพวงกุญแจจากพี่นะครับ เรามาไม่ทันนะครับ แต่พี่เขาก็ให้ขอบคุณมากครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมบททดแทนนะ
พอดีมันหมดพอดี
โอเคเจอกันพี่
ครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะนี่ มันก็จะมืดๆนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเจอคนคนหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องออกกล้องหน่อย โอ้ <laughs> พี่ยิมพี่ยิมสวัสดีพี่ยิมนะครับพี่ยิม
คนโสดไหมครับ
โสดแต่เมียอยู่บ้านครับ
Huh?
เดี๋ยวผมจะพาพวกเรานะครับ ไปทักทายนะครับ พี่อาร์ตชื่อพี่อาร์ต เอากัน เดี๋ยวผมจะพาไปทักทายพี่อาร์ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายนะครับ รถตู้ทะเลดองนะครับ ของพี่อาร์ตนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ รู้งานไงเห็นเราเดินมาปุ๊บแกเดินออกมาเลยนะครับ
เพราะว่า
อะไรเนาะอะไรเนาะ
ไม่อยากถ่าย
เมื่อกี้ด้วยอันนี้ก็พี่อาร์ตเอาวันนี้ยังเป็นทางการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ จะเป็นรถตู้ที่แบบขายเกี่ยวกับทะเลดองเนาะ
ขายสติ๊กเกอร์ ขายสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์เยอะมากครับเพราะว่าบางคนที่เขาเห็นนี่ดูสติ๊กเกอร์นะครับเสื้ออาร์มนะครับ
รถขายสติ๊กเกอร์
อันนี้ก็จะเป็นนะครับอาหารที่ทะเลดองเนาะที่มาขายแล้วก็มีข้าวกล่องด้วยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นร้านของพี่อาร์ตนะครับ ตอนนี้เสียงดังมากหน้าเวทีเสียงดังมากแต่ GoPro เราน่าจะได้ยินอยู่นะครับก็ เจอร้านพี่อาร์ตที่ไหนนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับนี่ทะเลดองนะครับเห็นไหม
หายตัว
คุ้นๆนะครับน้องคนนี้นะครับ ใช่คนที่แบบ ขัดชุดสีให้ผมวันนั้นหรือเปล่า
อ้วนตีนขมับแม่ง
ใช่ไหมบอกพี่ก็ดี
พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
โอ้อยู่หน้าเวทีครับ
จริงนะเอาอยู่นั่นเลย โอ้หยาบ ลงไปแบบ ลงไปหาแกแบบตัวไปจึงที่ไปปวดที่ลงไปโน หาอะไรกินบอกหาอะไรเดินตามไปเดินตามไป
สวัสดีครับอยู่กับผมตะลอย ชอบวันนี้จะมารีวิวอะไรอินโดนะครับผมอยากเป็นทางการนะครับผม วันนี้อะไรเข้าใหม่
ไปเอาไปพูดเลยไอ้เหี้ยขายของแทน
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งของไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไปในกระเป๋าไปในกระเป๋าไปในกระเป๋า
กระเป๋าเลย วันนี้จะมาดูอะไรอินโดครับผม ทางร้านนะครับผม
แถมสติ๊กเกอร์แถมสติ๊กเกอร์
กระตก
ไอ้เหี้ยกางเกงกูอยู่เต็มนี่มึงก็มาเปิดนะไอ้สัตว์
กระตกเล็กท้ายครับ
แถม
บาสั้นบายาวครับผม หรือว่าอะไรต่างๆครับผมสอบถามมาได้ครับผมนัดรับในงานเลยนะครับผมวันนี้ครับผม อยู่กับบรรยากาศงานครับผม อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผมแล้วครับผม เป็นช่างครับผมไม่ได้เป็น
อะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหรอ
เสียเปลวนะครับจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ฝากจอยด้วยนะครับ
ตลอยมาทำไมครับ
นี่ อันนี้พี่นายนะครับ คิดถึงซุปแกเนาะคิดถึงซุปแดงนะ
ไปแล้ว
คิดถึงเหมือนเดิมคิดถึงเหมือนเดิม
เดี๋ยวโปรเจกต์ หมูยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จแน่ไหมแสดงว่ามีโปรเจกต์ใหม่อยู่เพราะว่าช่วงนี้เขาจะเงียบๆนิดนึงแต่ไอช่วงเนี้ยกำลังกลับมาแล้วกำลังโพสต์รูปรถแล้วนะครับโอเคฝากกดติดตามด้วย
ครับสวัสดีครับ
นี่ให้มา200เขางาน100ขอเขาต่ออีก100เอาเติมน้ำมันมา100โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
ตามรถผมไปถึงไหนแล้วครับ
อะไรครับ
รถผมไปถึงไหนแล้ว
คอยดูใน story ทั้งสองคันเลยครับ เจอผมแล้วผมบอกเลยเจอรถ
อาชี
เจอรถผมอะอะไรสีฟ้าหรือไอโดเก็บไปเลยเจอรถผมแล้วผมบอกเลยอะ
อ้วนตีนขมับแม่ง
เดี๋ยวหาที่จอดก่อนหาที่จอดก่อน
เฮ้ย ไอ้นี่ก็รถลุงน้องผมเลย ไอ้พ่วงข้างอะ
เนี่ย
รถลุงน้องผม
หาที่จอดก่อนค่อยคุยกัน
แต่ว่าก็มีอะพี่ตะลอยเอารถผมไปอะไรมาเนี่ย
ไอสัตว์ไม่ให้ขับมา
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ก็เห็นช่างยิ้มไหมครับช่างยิ้มหายตัวครับ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อะไรครับ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
สงสัยไปหาสาวเฮ้ยถ้าเกิดช่างยิ้มหลายใจวันนี้ผมคงครับไม่ได้หรอกอะ มาแล้วมาแล้ว นายไหนครับช่างยิ้ม
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ช่างยิ้มหลายใจแบบนี้ผมคงไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดให้ผมหลายใจมันช่างยิ้มอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดนตายดีกว่าผมทำไม่ได้หรอก
นี่มาแล้วมาแล้วเธอด้วยโปรดช่วย
ดูครับ
เบียร์
ว้าวเดี๋ยว อันนี้มีอะไรกินไหมนี่
เบียร์เบียร์เบียร์
อันนี้อะไรนี่ตรงนม
เบียร์มึงแดกเถอะเร็วๆ
ว่าแต่หัวนมมา เด้เลยครับช่างยิ้มเกิดช่างยิ้มอ่ะชอบหายใจครับ
ไปหน้าเวทีไปเราไป
ไปแล้ว
เดี๋ยว
เติมเหล้ามาแต่เดี๋ยว
รอน้องมาก่อน
น้องไงไอ้เครื่องซีบีอะ
อยู่นั่นแหละ
มันเจอผมหมดแล้วเจอผมปั่นหมดแล้ว
รู้แกแวะนั่นแหละ
เจอผมปั่น ไม่แต่ว่ารถคนนี้โอ้โหเขาทำสีใหม่เขากลัวรถผมทั้งสองคันเลยบอกเลยถ้าเกิดสองคันแบบนี้เจอรถผมทั้งสองคันเนาะ
เธอสวยสดใสแม้อาทิตย์จะลับฟ้า รอยยิ้มติดตาแม้ดวงตา
โอ้ ย
อยากบอกว่ารักแต่มันติดแค่ปลายลิ้น็
ไอเด ก
หลับนอนได้ยินแล้วมันกังวานในใจฉัน ฉันเหมือนกับคนที่เจอน้ำตาลหวานทุกหยด อยากกินเธอสดจนหยดสุดท้ายที่ปลายช้อนอยากอยู่ใกล้เธอแม้ในฝันยังหลับนอน ใจฉันต้องวอนถึงเธอทุกเวลา ฟ้ายังไม่เปลี่ยนสี แต่ฉันนี้ไม่มีเปลี่ยนใจ
มาอยู่กับร้านอะไรชื่อดังครับผม
โอ้ยไอ้เหี้ยมดกัด
ลอยจอก
เฮ้ย
ไปเลย
ไม่รู้มานั่งทำกันทำไม
โอ้เสื้อพื้นตึงใหญ่